สวัสดีครับ
ยังมื้อนี้น่ะมาแล้วก็ได้งานโลด
<laughs> หมานครับหมาน มื้อนี้เฮามาเจิมรถครับ
ก็สิหมานตัว
เมื่อกี้ให้
ผมกับจุ่มนี่แหม มาเคลียร์กับจุ่มนี่อีกแหม
เดี๋ยวให้พระอาจารย์เจิมให้ครับ เคลียร์ดินมันให้แกน้อยนึงครับ
รุ่นนี้มันยังค่อยพอดี มันค่อยงาม
ครับ
อันนี้กูนี่มันไปหันมานี่ยาก เข้ากอกเข้าซอยยาก เข้าบ้านได้น้อยๆ สายฟืนสายไฟลำบาก
บ่ยากแต่เข้าซอยละปู่ ยากก็นำมันขนส่งพุ้นแหล้ว
แม่น อันนี้พอดีแล้ว มันค่อยเหมาะ เหมาะกับงานพร้อม เหมาะกับกิจการพร้อม หาเงินของมันหมาน ได้งานไวๆ เอามา
ขออนุญาตงดใช้เสียงครับ
บ่ต้องห่างต้องเพเด้อ ลุยงานก็ครับ ลุยงานเด้นี่ มาหาเงินหางาน เอ้า สิบ่หยังก็เขาติ สิบ่หยังก็เขาติ
สาธุ
มาตั้งไว้นี่ นั่งหันละเพิ่นเป็นคนมักรถเนาะพ่อใหญ่เนาะ
<laughs>
เพิ่นอยู่กับรถเนาะ เจ้าให้ เอาหยาดน้ำเอารับพรพร้อม นี่ขวดน้ำ นี่แก้ว ขวดน้ำไปดีได้ขวดน้ำ ครับแล้วเอาเสียงเอาดึงไปเลย
นี่เพิ่นเอานี่
ดึงเอาเลย ดึงเอา ไปคนละขวดเลย
ทุกคนมัน
ปันกันบ่ละเอาเจ้าหยาดเลยเอาหยาดเอารับพรเด้อพุทธลูกกระไทย เอาไทยเอาหยาดลงหันละเอาหยาดลง หยาดลงกันหันละ
อ่ะครับ
เอาหยาดลง
เอาไป
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวาเมวะหิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิทตุสเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยะถามณีโชติระโสยะถาสเพติโยวิวัฏทานตุสาภโรโควินาศตุมาเตภวัตวรายโยสุขีทิพายงควมภวะพิวาทนสิเรเทเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอมาวัฏตันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อันนี้ผูกแขนให้ ขั้นนี้ละมันยังค่อยแม่นขั้นนั้นมันล้วนขั้นนั้นเขามันมีปัญหาตัวนั้นขั้นที่จำไว้น่ะ นี่ละมันค่อยจะได้ขั้นนี้แหละขั้นนั้นมันมีปัญหามันล้วนน่ะ ที่เขาพาแล้วเครื่องมัน ที่เขาไปจำบ่ได้ดีตัวโชคดี หรือว่าโชค
แบบใด
เอาอันนี้ผูกให้ อันนี้มักรถ
สามมาสาม
น้องมาไปย้องมา
<laughs> แกรู้ได้ยังไงว่าเราไปมาจำรถ
ไปนะปู
ก็เดี๋ยวได้ผู้ผูกแขนให้แล้วบัดนี้
เออ แกคือหูเฮาไปมาจำรถ แกคือหูเฮาไปรัดมาจำรถ
งานทำพอดี งานทำ ได้นั่ง
โอ้
ไอ้ดอนสีนวลเนี่ยปู
ในดอนสีนวลเอาแต่แข่งที่น้ำวิลาเขต งามเป็น
ผู้อันเหรียญเพิ่นบ่ทันได้เปิดง่ายสิ
พอแล้ว
ร้านหน่อยว่าอยากได้
หลวงปู่รู้ได้ไงว่าเราไป
โอ้ย
มาจำรถคันอื่น
ดู มือเช้าไปยัง
งงเลย
มาไม่ย้อนที่ให้
<laughs> หลวงปู่รู้ได้จังไดว่าเฮาไปมาจำรถครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ครับ หลวงปู่ว่าเอาคันนี้แหละดีแล้วว่าซั่นฮึ ฮะ ก็ได้ฝ้ายผูกแขนครับ
ถือว่าได้มาร่วมบุญกัน
หลวงปู่ฝ้ายผูกแขน ผูกแขนให้ โอ้ บ่ชัดครับพี่น้อง กล้องบ่โฟกัส
คนผู้เดียว เดี๋ยวนี้มา แต่ว่าข้อยไปงานกับเจ้า กลับมา มาค้อนถืกตากัน เอ้า เป็นจั่งใด ตีแล้วมันหลุดออกจากกันซั่น ผู้ช่วยคิ้วเตียก แต่ว่าข้อยได้ฟ้าวมา ตอนขึ้นมาผู้เจ้าข้อยก็ฟ้าวเบิ่งกัน ได้บอกไปโรงพยาบาล ตีกับผู้ตีก็สิตีแฮงตัว ตะปูก็สิค้อนหลุดบวกไปเลย
เอา เจิมแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเฮาสิย้ายรถเมือบ้านกัน <laughs> แล้วสิย้ายรถเมือบ้านครับ เจิมแล้วแล้ว มื้ออื่นพร้อมสิออกเฮ็ดงานครับพี่น้อง พรุ่งนี้จะเป็นงานวันแรกของเรา นั่นแหละ เอารถเบิ่งซอยเพิ่นก่อน ยังบ่ทันได้ขึ้น บ่ทันได้กะถืกเด้ กะบ่ทันถืก เฮ้ย เดี๋ยว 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 อุ้ย เกือบ <laughs> บ่ได้เบิ่งสายไฟ โอ้ ดีแต่มันหลุด มันบ่กอขาด ลืมข่าว ลืมเบิ่ง โอ้ เกือบเป็นเมี้ยนสายไฟเพิ่นลงตัวนี้ <laughs> โอ้ย อันผู้อยู่ทางล่างก็บ่ได้เบิ่งครับ ว่าหั่นนี่ โอ้ เกือบมันขาดสายไฟเพิ่น ขึ้นคนละสูตรครับ มักแบบใดขึ้นแบบนั้นครับ เอาที่ถนัด เติมเลยแล้วเอาเมือบ้านเฮาครับ มื้ออื่น เติมน้ำมกน้ำมันล่ะ เฮาก็ออกไปจวดกันพี่น้อง ตรงมา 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 ตรงมาเลย ไปเลย พอ ว่าบ้านเฮาพี่น้อง ย่างขึ้นเลย เอา ไป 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 เออ ไป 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 <laughs> เออ เดินมาทางหลังเด้อ ยับไปไหนอีก ไปไหนอีก ย่างไป ย่างไป ย่างไปก่อน บิดทางนี้อีกหน่อย โอ้ พอ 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 พอละ ส่ำกันละละ พอดีครับ พอดี พอดี ซ้ายขวาพอดี มา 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 ส่ำกันแล้ว ส่ำกันแล้ว เคิ่งอยู่ดอก แม่งรถกระถามา อย่าไปหน้าหลาย มันหนักหนา เอาละ เอา พอละ มันสิหนักหนาแฮง อ่ะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ